ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวเองให้ทุกท่านในที่นี้ได้รู้จักกันก่อนค่ะ นางสาววิภาวีผู้ทิม ชื่อเล่นชื่ออิงค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปี ก็เป็นเกียรติมากที่ได้ขึ้นมาเป็นประธานเปิดพูดในงาน Death Fest ในครั้งนี้นะคะ ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนมารู้จักอิงมากกว่านี้ก่อนว่ากว่าอิงจะขึ้นมายืนในจุดนี้ค่ะ มันมันเกิดอะไรขึ้นกับอิง ใช่ค่ะ ก็ ต้องเท้าความก่อนว่าตอนแรกที่ยังไม่รู้อะค่ะว่าตัวเองเป็นมะเร็งอะค่ะ อิงกำลังจะได้งานใหม่พอดี แล้วต้องไปตรวจสุขภาพ ทีนี้พอตรวจสุขภาพค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้เราก็จะต้องรู้ผลความผิดปกติในร่างกายของตัวเองใช่ไหมคะ ของอิงมันพบว่าอิงมีก้อนเนื้อที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะค่ะ แล้วผลตัวสุดท้ายที่มันออกมาก็คืออิงเป็นมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ มันทำให้อิงเนี่ยต้องกลับมา นั่งทำใจแล้วก็เปิดใจยอมรับ กับความจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงหนึ่งเลยที่แบบรู้สึกช็อก แล้วก็ต้องกลับมานั่งคิดว่าจะเอายังไงกับชีวิตตัวเองต่อ เพราะว่าหมอก็แจ้งแบบว่าให้รีบตัดสินใจ เพราะว่ามันต้องเข้ารับการรักษาโดยด่วน อิงก็ทำการตัดสินใจว่าอิงจะผ่าตัดใหญ่ ซึ่งการผ่าตัดใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอิง เพราะว่า มันทำให้อิงเนี่ยจะต้องมีถุงหน้าท้องติดกับตัวเองไปจนกว่าอิงจะตาย อิงก็เลยคิดว่า ชีวิตคนเราเนี่ยถ้ามันยังมีมีแรงอยู่นะคะ มันจะต้องก้าวต่อไป และอิงอาจจะโชคดีด้วยที่ว่าคุณพ่อของอิงอะค่ะ ก็เคยเป็นมะเร็งเหมือนกัน และอิงผ่านในจุดนั้นมาแล้ว อิงก็เลยรู้ว่า เราต้องเตรียมตัวยังไง เราต้อง เริ่มจากอะไรก่อน อย่างแรกก็คือต้องยอมรับความจริงให้ได้ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็พยายามตั้งสติค่ะ พยายามคุยกับครอบครัว ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับอิง อิงก็เลยแบบโอเค ถ้ามันยังแบบมันยังมีหนทางที่จะรักษาต่อ อิงก็เลยเลือกวิธีการที่จะรักษาต่อไป พอได้ถุงหน้าท้องมาแล้ว มะเร็งอะนะคะ มันไม่ได้แบบ จะจบแค่ที่เดียวอะค่ะ ของอิงมันไม่ได้แบบโชคดีเหมือนเคสอื่นๆที่ว่าอ้อตัดทิ้งแล้วมันก็จะจบ เพราะว่าของอิงมันลามไปที่ปอดด้วย แล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างที่พี่เม้งได้กล่าวไปข้างต้นว่าเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายก็คือมันมาถึงในระยะสุดท้ายแล้วก็คือแพร่กระจาย อิงก็ ตอนแรกก็ตัดสินใจกับคุณหมอ เพราะว่าคุณหมอบอกว่า ยาคีโมที่ให้อะค่ะมันไม่ได้ผลแล้ว แล้วก็ เวลาที่เหลืออยู่อะมันน้อยมาก ซึ่ง ก็ตอนนั้นก็ยังหนักใจ ยังมีหนักใจกว่านั้นอีก ตรงที่ว่าเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยของการรักษามันมี ปริมาณที่มันมากและอิงไม่สามารถจ่ายให้เขาได้ ก็เลยทำให้อิงอ่ะกลับมานั่งคิดแล้วก็ชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งค่ะว่าเราควรที่จะเลือกทางไหนดี จะรักษาต่อดีหรือ พอแค่นี้ดี ตอนนั้น อิงคิดแค่ว่า ถ้าเราซื้อเวลาจากการที่เราไปรักษาค่ะ กับเวลาที่เราซื้อมา ร่างกายของเรายังจะพร้อมที่จะใช้เวลาที่เราซื้อมากับการรักษาครั้งนี้ มันคุ้มแล้วหรือยัง และอิงก็ตอบกับตัวเองได้ค่ะว่าแบบ มันไม่น่าจะคุ้ม ซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิทธิ์ในการที่อิงแบบเคารพตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกทางของตัวเอง อิงก็เลยคิดว่าตัวจริงๆเองอ่ะ อิงต้องการที่จะใช้เวลาในช่วงสุดท้ายให้มันดีที่สุดก่อนที่อิงจะจากไปอะค่ะ อิงก็เลยพออิงตอบคำถามตัวเองได้ อิงก็บอกกับแม่ว่าเออโอเค อิงจะแบบ เลือกทางนี้นะ ก็คือจะยุติการให้คีโม การรักษา แล้วก็หันมาใช้ชีวิตอะค่ะ ที่เหลืออยู่ในณตอนเนี้ยทุกวันให้มันมีความสุข แล้วก็ได้ปรึกษากับหมอว่าหลังจากที่อิงจะหยุดให้ให้คีโมค่ะ ต้องทำยังไง ก็อิงก็ได้เลือกวิธีการรักษาแบบประคับประคองอะนะคะ โดยที่คุณหมอเขาก็แนะนำว่าเออมันมีการวางแผนแบบล่วงหน้านะคะ ซึ่งอิงก็ใช้เป็นเหมือนแผนวาง การดูแลรักษา ล่วงหน้าว่า พอมันมาถึงจุดหนึ่งเราต้องการอะไรตามความต้องการของอิง แล้วก่อนที่อิงจะจากไปอะค่ะ อิงก็ได้มีการวางแผนล่วงหน้าชีวิต หรือว่าการวางแผนก่อนตายนั่นแหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรายังมีสติแล้วก็มีแรงอะค่ะที่จะทำ อิงก็เลยเลือกที่จะแบบว่าโอเควางแผนณตรงนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือการใช้ชีวิตเนี่ยแหละค่ะ ทุกวันให้มันมีความสุข ตั้งแต่อิงยุติการให้คีโมไปอะค่ะ อิงก็ไปเที่ยวกับครอบครัวใน ที่ที่อิงอยากไปแบบแม่ฮ่องสอนไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่อิงจะไม่ได้มีแรงไป แล้วก็อย่างที่ว่าค่ะ เพลงที่เปิดขึ้นมาเมื่อกี้เป็นของวงเกาหลี เอ็น ซี ที Dream อะนะคะ คืออิงเป็นติ่งเกาหลี และการไปคอนของอิงมันเป็นแบบเหมือนชีวิตจิตใจเป็นความสุขอย่างหนึ่ง อิงก็ไปคอนแบบกระจายเลย ไม่ได้แบบสนใจว่าแบบคนอื่นจะคิดยังไง เพราะว่ามันเป็นความสุขของอิงอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการพูดคุยกับครอบครัวค่ะ เป็นสิ่งสำคัญมากที่อิงอยากจะแบบสะสางก่อนที่อิงจะจากไป เอ่อด้วยความที่เรามีคุณพ่อที่ป่วยมาก่อนนะคะ เราก็จะเห็นคนที่ดูแลรอบข้าง อย่างเช่นคุณแม่เราอะค่ะ คือเขาก็จะมีความทุกข์ แล้วก็อาจจะแบบแอบน้อยใจ แอบโทษตัวเองว่า โอ๊ย ทำไมแบบเราน่าจะดูแลคนที่เรารักได้ดีกว่านี้หรือเปล่า หรือว่าถ้าเรามีเงินเราอาจจะแบบเอ้ยรักษาเขาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันมาถึงจุดหนึ่งที่ทุกคนมันต้องเผชิญอยู่แล้วค่ะ อิงก็เลยบอกเขาว่าอืมอย่าโทษตัวเองนะ แบบที่แม่ทำให้อิงเนี่ยทุกวันเนี้ยคือแบบมันเต็มที่ที่สุดแล้ว และอิงมีความสุข แล้วมันก็เป็นความต้องการของอิงเองที่อิงเลือกเอง ก็บอกเขาตลอด เพราะว่าเรารู้ว่าเขาคิดยังไง เราอยากให้เขารู้สึกสบายใจก่อนที่เราจะจากไปจริงๆ เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งโทษตัวเองอะค่ะ เพราะว่า ตอนที่อิงผ่านช่วงคุณพ่อมามันค่อนข้างที่จะยากสำหรับอิงมากๆ ใช่ พอถึงจุดที่อิงเป็นเอง อิงก็ไม่ได้อยากให้คุณแม่แบบ ต้องมานั่งคิดทีหลังหรือเสียดายกับสิ่งที่ทำลงไป ใช่ รวมถึงตัวอิงเองด้วยนะคะ แล้วก็กับเพื่อนๆนะคะ อิงก็มีการแบบสร้างกลุ่มแชทขึ้นมา เป็นกลุ่มแชทที่บอกเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์อาการป่วยของตัวเองนะคะ ให้ให้เพื่อนรู้ เพื่อที่จะได้แบบเออเตรียมใจไปด้วยกันว่าว่าสักวันอ่ะกูต้องแบบไปถึงจุดนั้นจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย ให้เพื่อนได้แบบเออว่าอุ๊ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆ แล้วก็การจากไปของอิงมันเป็นเรื่องที่แบบอิงต้องการแบบนี้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดี ไม่ใช่แบบจากไปโดยที่แบบไม่มีความสุข แล้วก็ไม่ได้บอกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงเรื่องทรัพย์สินส่วนตัวที่อิงมีอะค่ะ ก็อิงก็ได้จัดการบอกกับคนที่ไว้ใจที่สุดก็คือคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องแบบบัญชีธนาคารหรือรหัสต่างๆที่เป็นแบบ เรื่องที่เราต้องแบบใช้ส่วนตัวของเรา อิงก็จะให้คุณแม่เป็นคนดูแลต่อ ความต้องการของอิงโดยส่วนตัวนะคะ ก็คือเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือการ์ตูน เก็บพวกของสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อิงเขียน short note ไว้เลย ว่าจะให้ใครบ้าง แบบโอเคแบบถ้าเราจากไปแล้วเราไม่ต้องแบบมาเสียดายแล้ว เพราะว่าเออโอเค เราได้ส่งต่อให้กับคนที่เขาเห็นคุณค่าจริงๆ สุดท้ายนี้นะคะ อิงก็อยากฝากกับไว้ทุกคนว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ใช้ชีวิต ให้มีความสุขในแบบของตัวเอง แล้วก็การวางแผนในระยะสุดท้ายอะค่ะ ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความตายมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่กับเรา และความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว ถ้าเรามีการวางแผนแบบตายดีค่ะ